คลิปนี้มาตอบคำถามจากทางบ้านกันค่ะ ว่าที่หยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆ แล้วเนี่ยเสี่ยงเป็นต้อกระจกจริงหรือเปล่านะคะ ภาวะต้อกระจกอะค่ะ ก็เป็นอยู่แล้วในทุกๆ คนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่านอกจากจะเกิดจากอายุแล้วนะคะ รังสีต่างๆ ที่ทำร้ายดวงตาก็สามารถที่จะกระตุ้นทำให้เกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงโรคประจำตัวบางอย่างด้วยนะคะ น้ำตาเทียมเนี่ยเป็นน้ำตาที่ทำเลียนแบบคล้ายๆ กับน้ำตาของมนุษย์ของเรานะคะ มีส่วนประกอบเป็นน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะมีตัว hyaluronic acid ต่างๆนะคะ หรือว่าสารประกอบให้ความชุ่มชื้นต่างๆ ที่ร่วมอยู่ในตัวน้ำตาเทียมนั้นค่ะ ทีนี้การหยอดบ่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแบบกระเป๋อรายวันหรือว่าเป็นแบบขวดนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของสารกันบูดที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ไม่มีสารกันบูดก็สามารถหยอดได้ถี่เป็นรายชั่วโมงนั่นเองค่ะ การที่เราอะค่ะหยอดไม่เพียงพอค่ะ เราก็จะสามารถมีภาวะตาแห้งได้ค่ะ ถ้าหยอดได้ไม่เพียงพอเนี่ยมันก็เหมือนกับรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอกับดวงตาของเรานั่นเอง ก็จะทำให้ตาเราเนี่ยมีปัญหาตามมาไม่ระยะสั้นก็ระยะยาวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้ำตาเทียมเนี่ยเขาคิดมาแล้วค่ะว่ามันเป็นยาแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนความถี่ในการหยอดหรือว่าจำนวนครั้งในการหยอดเนี่ยหมอแนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอจักษุแพทย์ค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าดวงตาของเราเนี่ยเหมาะกับปุ๋ยสูตรไหน แล้วก็ควรจะต้องหยอดถี่แค่ไหนนั่นเองค่ะ